สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กลับมาอยู่กับครัวอ้ายริชวันนี้เราจะมาทำเมนูผัดผักบุ้งหมูสับ วัตถุดิบหลักของเราก็อยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นผักบุ้งจีน ได้ผักบุ้งจีนมา2ห่อก็เลยมาล้างทำความสะอาดหั่นเป็นท่อนเรียบร้อย แล้วก็หมูสับ กระเทียมสับพริกหั่นน้ำตาลทราย น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำมันพืชพระเอกของเราเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นซอสผัดอเนกประสงค์สูตรครัวอ้ายริชเองนะครับ วันนี้จะมาทำผัดผักบุ้งหมูสับ รสชาติแบบเข้มข้นเข้มข้นกินกับข้าวต้มนะครับ วันนี้ต้มข้าวต้มไว้แล้ว1หม้อ แต่ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากครัวอ้ายริชโอเคครับเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะทำผัดผักบุ้งกันเลยครับ ตั้งกระทะแล้วนะครับ ร้อนแล้ว ใส่น้ำมันเลยครับ ผัดกระเทียมก่อนครับ พริกครับ วันนี้จะผัดแบบหอมๆรสชาติแบบเข้มข้นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับเลยครับ เมนูง่ายๆครับวันนี้ ผักบุ้ง ได้ผักบุ้งจีนมาจากร้านเอเชียมาร์เก็ตก็เลย มาจัดเมนู ผัดผักบุ้ง วันนี้มีข้าวต้มด้วยนะครับ ผมก็ได้ ต้มข้าวต้มไปแล้ว หม้อหนึ่ง ส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับว่าผมใส่อะไรไปเท่าไหร่ เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูง่ายๆเลยนะครับ เราจะรวนหมูให้สุกก่อน น้ำเปล่า1ถ้วยครับ มาครับเพื่อนๆน้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผมก็จะใส่ผักบุ้งเลย เมนูง่ายๆครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสผัดอเนกประสงค์ครับ ใส่ไปเลยครับ1ถ้วย น้ำตาลทรายครับ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดแบบพอลวกๆครับ ให้น้ำมันแห้งลงหน่อยนึงก็เราก็จะปิดไฟเลย เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วครับวันนี้เมนูง่ายๆครับ ผัดผักบุ้ง หมูสับ เมนูง่ายๆจากครัวอ้ายริช เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับวันนี้ต้มก็ต้มไว้1หม้อ